ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกับเราทั้งหลายมา ดังนี้ว่า ข้อธรรมที่หนึ่งร้อยห้าสิบ คนที่เขายังหลงไหลในกามอยู่นั้น เขาย่อมมองไม่เห็นความสุขที่แท้จริง เพราะโดนความสุขอันน้อยนิดจอมปลอมนั้น ปิดบังตาของเขา เขาย่อมเหมือนคน ที่เห็นผิดเป็นถูก เห็นถูกเป็นผิดอยู่เสมอ และความคิดเห็นเช่นนั้นของเขา ย่อมพาเขาไป ในที่ที่เป็นทุกข์เร่าร้อนอยู่เสมอ เหมือนคน ที่ไม่เคย ได้เห็นแสงตะวัน เห็นแต่เพียงแสงเทียนหรือแสงตะเกียงเท่านั้น ลูกทั้งหลายเอ่ย การยึดติด ลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในกามทั้งหลาย การลุ่มหลงเช่นนี้ เป็นการจุดดึงเรา ให้มัวเมาพัวพันอยู่ ทำให้เรา มองไม่เห็นความสุขที่แท้จริง เพราะว่าเรา ถูกหลอก ให้ไปมอง แต่แสงสว่าง อันน้อยนิดจอมปลอม ลูกทั้งหลาย การที่เรา ถอดถอนตนเอง ออกจากการลุ่มหลงมัวเมา ในกามทั้งหลาย จะทำให้เรานั้น ได้เห็นแสงสว่าง คือความสุข ที่แท้จริง ไม่ใช่แต่เพียงแค่หลอกเรา ให้เรานั้น ได้มีความสุข เพียงชั่วครั้งชั่วครู่ ช่วงเวลาสั้นๆแล้ว ก็ทำลาย ทำร้ายเรา จนไม่มีที่สิ้นสุด ลูกทั้งหลาย บุคคล ที่เขาสามารถถอดถอนตนเองออกจากความลุ่มหลงเหล่านั้นแล้ว เขาย่อมรู้ดีว่า ความสุข จากการที่ไม่มี ความลุ่มหลงมัวเมาในกามทั้งหลายนั้น เป็นเช่นไร เหมือนคน ที่เห็นแสงอาทิตย์ ส่วนบุคคล ที่ยังยึดติด ลุ่มหลงอยู่ในกาม บุคคลผู้นั้น เขาย่อมเห็นแต่ แสงสว่าง อันน้อยนิดจอมปลอม เหมือนแสงเทียน หรือแสงตะเกียงเท่านั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงถอดถอนตนเอง ออกจาก ความลุ่มหลงเหล่านั้นเถิด จงพิจารณาดังนี้ว่าการลุ่มหลง มัวเมาพัวพัน ในกามนั้น มีแต่ สร้างเหตุของทุกข์ให้กับตนเอง ถึงแม้จะได้ความสุขบ้าง แต่ก็นิดเดียว ไม่คุ้มค่าเลย กับที่เรา ต้องไปแลกกับมัน ลูกทั้งหลาย ความสุขที่แท้จริงยังมีอยู่ ยังรออยู่ เพียงแต่ลูกนั้น โดนหลอก ให้บัง โดนหลอก มีสิ่งบังตา ทำให้มองเห็น ในอีกมุมหนึ่งเท่านั้น ลูกทั้งหลาย แสงอาทิตย์ ย่อมสว่างเจิดจ้า ยิ่งกว่าสิ่งใด แสงไฟ ในตะเกียง หรือแสงเทียนนั้น ย่อมให้แสงสว่างที่กระจ่างแก่ใครไม่ได้ หากโดนลมพัดแรง ก็จะดับไป หากอยู่ใกล้ ก็จะถูกเผาให้มอดไหม้ หากเผลอลืมก็จะไหม้ทั้งบ้านทั้งเมือง ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงพิจารณาให้เห็น เหตุของมัน พิษของมัน ฤทธิ์ของมัน แล้วถอดถอนความลุ่มหลงมัวเมาในกามทั้งหลายนั้นเถิด ต่อไป ข้อธรรมที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนที่มองเห็นแสงตะวันแล้วนั้น เขาย่อมรู้ดีว่า มีแสงสว่าง แก่เขามากเพียงใด ผู้ที่เห็นธรรม ก็เป็นเช่นนั้น เขาย่อมมองเห็น ทุกสิ่งทุกอย่าง ตามความเป็นจริง เขา ไม่ลุ่มหลง ในสิ่งทั้งหลายนั้นอีก เพราะแท้ที่จริงแล้ว ไม่มีสิ่งใด ทำให้ น่าลุ่มหลงเลย คนผู้นั้นเขาย่อมไม่เป็นทุกข์เศร้าหมองเพราะสิ่งใดอีก ไม่มีสิ่งใด ที่จะหลอกตาเขานั้นได้อีกเลย ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรา ทำตนให้แจ้งในธรรม ทำตนให้สว่างอย่างแท้จริง ก็เปรียบเสมือน การที่เรา มีแสงอาทิตย์ แสงตะวันส่องประกายเจิดจ้า ให้เราเห็นได้ อย่างชัดเจน ทั้งสิ่งที่ไกล สุดลูกหูลูกตา รวมถึงสิ่งที่ใกล้ ไม่มีสิ่งใด ปกปิดเราได้ เรา ก็จะรู้และเข้าใจ ตามความเป็นจริง เมื่อรู้เข้าใจตามความเป็นจริงแล้ว เรา ก็จะไม่ลุ่มหลง ในสิ่งใดอีก ลูกทั้งหลาย ธรรมชาติ ที่เรามองเห็นอยู่ ท่ามกลางแสงแดด ยังน่าชื่นชม ยังน่า ที่จะ รักษาดูแลเอาไว้ แต่ความเป็นจริง ของมนุษย์เรา ของจิตทั้งหลาย ที่เวียนตายเวียนเกิดในวัฏสงสารนี้ ไม่มีอะไรเลย ที่น่ารักษาเอาไว้ ที่น่าชื่นชม เพราะมีแต่ความทุกข์ ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นกับเรา ทุกข์เท่านั้น ที่ดับไปเป็นชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ ลูกทั้งหลายเอ๋ย แท้ที่จริง จิตนี้ แบกไว้ แต่ไฟเท่านั้น มีแต่กองไฟ ที่พร้อมจะเผาตน ได้ตลอดเวลา ลูกทั้งหลายเอ๋ย แท้ที่จริง จิตของเรานี้ ถูกบดบังปกปิดหลอกลวง ด้วยความทุกข์ทั้งนั้น หากไม่มีกายสังขาร หากไม่มีความลุ่มหลง ยึดติดใดๆแล้ว จิตนั้นย่อมเป็นอิสระ จิตนั้นย่อมไม่เป็นทุกข์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงถอดถอนตนเอง ออกจาก ความลุ่มหลง ในกายนี้เถิด โดยการฟังธรรม ทำความ เข้าใจในเสียงธรรม ที่ได้ฟัง แล้ว จิตก็จะสว่างเจิดจ้า เหมือนดวงอาทิตย์ ที่ให้แสงสว่างแก่โลก เมื่อเป็นเช่นนั้น ลูกก็จะเข้าใจ เห็นทุกอย่าง เข้าใจทุกสิ่ง ตามความเป็นจริง เมื่อเห็นแต่ความ ทุกข์ความร้อน ไม่มีความสุขใดอีก เราก็จะไม่ปรารถนา ที่จะเก็บสิ่งใดไว้อีก เหมือนบุคคลหนึ่ง หากไม่รู้ว่า นั่นคือ ทองปลอม นึกว่าเป็นทองคำแท้ ก็จะเก็บไว้เป็นลังๆเลยทีเดียว ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อได้มา แล้วก็ล็อกเอาไว้ เก็บเอาไว้ แต่แท้ที่จริงในนั้น มีแต่ทองคำปลอมทั้งนั้น อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อเรารู้แล้วว่า ในนี้ มีแต่ทองปลอม ไม่มีของจริงสักแท่ง เราย่อม ไม่ปรารถนา ที่จะเก็บมันไว้อีก ย่อมปรารถนา ที่จะนำมา ทิ้งไป และไม่ทำสิ่งใด เพื่อได้มันมาอีก ไม่ต้องเหนื่อย ต้องทุกข์ ต้องทรมาน เพราะมันอีก ในกายสังขาร ในการเวียนตายเวียนเกิด ของมนุษย์เรา ของจิตต่างๆทั้งหลาย ก็เป็นเช่นนั้น แท้ที่จริง บุคคลที่รู้แล้ว เขาย่อมรู้แล้วว่า เป็นทองปลอม เป็นของปลอม สิ่งทั้งหลาย เป็นสิ่งหลอกลวง ทำให้เราหลงยึด หลงทุกข์ เขาย่อมยินดีที่จะตัดมันทิ้งไป แต่บุคคลที่ยังไม่รู้เช่นนั้น ก็ยังคงลุ่มหลง ดิ้นรน ขวนขวาย เพื่อให้ได้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมา เมื่อได้มาแล้ว ก็เป็นทุกข์ที่จะต้องรักษา เป็นทุกข์ที่จะต้องไป ขวนขวายให้ได้มาอีก ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงกระทำตนให้แจ้งใน ธรรมทั้งหลาย เพราะแสงธรรม คือแสงสว่างของจิต ที่จะนำพาจิต ให้เข้าถึงเข้าใจในสิ่งต่างๆทั้งหลายตามความเป็นจริง เมื่อเข้าใจในสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงแล้วนั้น ย่อม เป็นผู้พ้นทุกข์ เพราะตน จะสละคืนเสียทุกอย่าง จะไม่เก็บสิ่งใดไว้อีก จะไม่ทำสิ่งใดเพื่อได้มันมาอีก เมื่อเป็นเช่นนั้น จิตก็จะหลุด จากทุกอย่าง สบายเป็นอิสระ พ้นจากความทุกข์ จงพิจารณาเช่นนี้เถิดลูกทั้งหลายเอ๋ย แล้วชีวิตของลูกนั้นจะไม่พบกับความทุกข์อีกเลย
สาธุ